ทางทองมีไหม อุ่นแห้ง
มันมักเลือดมองนี่ กินเลย
คนน้อยทำหมูนี่มีหมูคน
นี่อันนี้ก็ได้ห่อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อและก็ทักทายสบายดีตอนแรกพี่น้องเอ้ยตอนแรกมื้อนี้กะค่อยกะบ่ได้ไปหาอยู่หากินแล้วก็บ่ได้ไปทางเลยได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน สิได้โคหมูพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมูอีมิเพิ่นตายนะค่อยกะ พอดีเฮืออันญาติพี่น้องมาโคเฮือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้ไปเบิ่งเขาเจ้าก่อนนะว่าเขา จีแล้วหรือยังนะ ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เขาเนาะก็ขอขอบคุณขอบเจอหลายๆ อันนี้กะเบ้าใหม่กับอันอีลาพลอยไม่ดีเพิ่นอัน สิได้เฮาไปเอาหมูพี่น้องเอ้ยว่าหมูอีเมเพิ่นตายนะพี่เหลือตอดพี่น้องเอ้ยสงสัยไม่งอดตอดตัวขี้เข็บนี่ละ เพราะว่าขังอยู่คอกนี่เนาะ หมูก็ไม่ได้จ่อยได้พี่น้องหมูพี่อยู่เพราะว่าเกิดคู่มือต้มบอนทุกคู่มือนะ
กูเอาล้อมาโคแล้ว
เบ้าใหม่เพิ่น
เดี๋ยวนะ
ได้บ่ใหม่ นี่
เอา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 
สบายดีเด้สบายดีป้าลุงเด้อ โอ้ปฏิสิได้พี่น้องเอ้ย หมูบางเยอะนึงนะ
โอ้ยมันมีค่ามันกินนี้ไม่มากครับ เอาหมด ทางทองมีไหม อุ่นแห้ง อืม
ขูดหนังมันพี่น้องเอ้ยขูดหนังแฮมมัน ขูดอันหนังแฮมมันพี่น้องเอ้ย
ไม่มีไพ่เมื่อคืนนี้
ตัวเขานี้
อืม มันนี่ก็ปัดแข้งปัดขามันเอาพี่น้องเอ้ย
จ้างเขาฟาดน้ำมันห้างอีก ลองลองเบิ้งลองไล่เบิ้งแล้วมันเลยเอา ถ้าเว้า เว้ามันแพงลอง
พูดได้บัตรนี้ได้
เดี๋ยวสิได้เฮ็ดพูดกับพี่น้องเอ้ยพูดขาย
เนาะ
ไม่ได้ขายแพงเนาะพี่น้องเอ้ย พูดห้าสิบหนึ่งมาปอกเป็นคนนั้น ซอยเอานะหนังมันเนาะไม่ได้มันเนาะนะก็
ขายออนไลน์ขายออนไลน์
คอยอะไรวะ
หนังเป็นแต่แซ่บงั้นเนี่ยนี่
<laughs> อืม
หนังมันโคกิแรงโอ้สุดยอดได้
หนังมันก็ไม่ได้มันเนาะ
อืมพอดีกิน
พอดีหมูหมูซีนพี่น้องเอ้ยไม่ได้หมูมันนะ
สีมันจะเชฟเลยนะ มันจะฟาดอืม
ซีนขาวเนาะ
ชิ้นฉัดมันน่ะเพราะอันนั้นรถไม่พูดจะพูดแล้วตัด
ตกแพ้ว่ะ งามอยู่เด้อเนาะ
ลบดอก
เอาอะไรมือโจ๊กได้
อืม ตามเล็กเหนาที่
นี่อันนี้เลยพ่อเจ้าก็อีป้าอันเนี้ย
เออแล้วนี่ก็ลูก
ปลาตัวพี่น้องเอ้ยอันนี้บะปองเพิ่นอัน ปีงอันห้าวนมมันนะโอ้โอ้ตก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 พีนก่อน
ฝนตกแล้ว
นี่โอ้ฝนตกบ่ บะปองเพิ่นปิ้งห้าวนมมันพี่น้องชิมมาก่อนแซ่บบ่ จำเจียว อืม ทอดมันมันก็ไม่มันไปลง
แจกมาหรือเปล่า
อืม เบอร์ในหูมันบอก
เฮ้ยมักเลือดมึงดิ กินเลย อิ่มนะบอกเอ้าช่วยด่ะ
ไปมั้งไปที่อ่ะ
กินเรื่องเดียวมึง
ช่อยอ้อไงอ่ะช่อย
เพิ่งไม้เห็ดโอ้เลย
เอาสันมาซอยแล้วเนาะ
นี่สิได้มายายพูดกับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสิบสองพูดพูดอัน โคนะพูดละพูดว่าปองกับอันพอปะเตงนะ
สองที่สาม
มาโพดเสื้อพี่น้องเอ้ย
นี่
เออว่ามันเป็นคนยายพี่น้องเอ้ย
หน่อยยัง
ปั่นเป็นอยู่บ่มังเงิน
บ่เคยปั่นชีดิ
หืมที่เคยปั่นชิ้นจะเคยคือดอก
บ่เคยเฮ็ดผู้อยู่
<laughs>
ปูปูบ่จัก
นี่ นี่กาปั่นพูดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าตัว พูดห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยมีหอดร้อยจำได้ บักหลายหนึง เดี๋ยวสิได้เสื้อถุงเว้นก่อนมาเลยกัน
มึงเอาเว้ยมึงอ่ะ
เขาได้
เฮ้ย มึงเอาว่ามึงอ่ะ มึงเอาย่ามึง
อืมอืมอืม
เอาเมื่อแถวนี้เลย
เอารถพูดนึงกับอันเขาเสื้อ
ใช่มันเลยค่ะเรื่องนี้
บ่ใช่มัน
เอาใส่
นี่สาม
อืม เออเออ
ไม่รู้มึง
ไม่ที่ทุกอย่าง
มันแน่น เนื้อตัวเฮ็ดเด้อ พอจะเทข้านมันเด้เทข้านกลมบ่ไปผมนั่น
พอดีซีนหมูก็เฮาทงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เพราะว่ายังยังอยู่หกพูดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังหกพูดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหกพูดตัวนี้ ของแม่จันดีแล้วก็แม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยยังยังสี่พูดไปเลยนะ
นี่จะน้อย
นี่ยังยังเรามีคนเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอามือขายแล้วตามบ้านก่อน นี่
ใบให้
อันนี้กระบอกเงินเพียงกาสิได้มาเผาตีนหมูนะพี่น้องเอ้ย
ป้าจะไปให้ที่น่ะเอา
โอ้โห ก็ก็ฮ้อนนะ
ให้ที่มืออื่นน่ะเอาให้ที่ที่มือวันเด้อ
เผาโหนไม่เผาเอาเว้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซีนหมูก็เอามือขายแล้ว กะเอ็ดซิปพูดพี่น้องเอ้ยได้เงินห้าแสนนะ ห้าแสนก็ไปถึงพันจำได้พี่น้องเอ้ยถึงพันหนึ่งซ้ำเนาะ ประมาณแปดร้อยอ่ะ วันนี้กะคอยกะสิได้มือก็ได้พี่น้องได้มือหาเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนเพราะว่าอันเฮ็ดพูดเพื่อแล้วล่ะค่อยเอามือขายมื้อเงินนี่พี่น้องตอนที่ค่อยขายกัน ค่อยก็ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าซีนหมูเขากะ ซิปพูดพี่น้องเอ้ยเป็นพูดนะซิปพูดพูดหนึงกะห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีฮอดร้อยแล้วเนาะประมาณแปดสิบหรือเจ็ดสิบบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะพอดีซิปพูดนี่ก็ได้เงินห้าแสนพี่น้องห้าแสนกะ มีถึงพันใช่พี่น้องเอ้ยกะค่อยกะสิได้มือก็เนาะเพราะว่าอีเมเพิ่นเอามือก่อนแน่ซีนกับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะสิได้ขอตัวมือก่อนกับมือพบพอแม่น้องแตนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ค้ำมือตื่นตาแล้วนะ นี่อันนี้ก็ค่อยกะได้มาฮอดเฮือนได้พี่น้องเอ้ยกะสิได้มา หั่นซีนปิงปิงลงใส่บาตรเมื่อเช้าพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมันสินเนาะ ซีนหมูพี่น้องเอ้ยซีนหมูมื้อเย็นนี่นะ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างก่อน พักพี่น้อง บ่ค่อยจะเฮ็ดส้มพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเขาเนี่ย อืม ที่ไหมที่ไหม
มีดเขาก็มีดอันแทงขี้ดินเนาะมันก็มีเฮาไปเลย
อืม
เดี๋ยวค่อยก็สิได้มามากอัน ศีลปิงก่อน อันนี้น่ะค่อยสิปิง
ลงวัด
เสือเกือบเป็นโน แล้วก็ปักเทมนะพอพี่น้อง เพื่อมันหอมๆนะ ปิงลูกทำบุญลูกใส่บาตร
หมูมันช่วยหมูเฮา
อืม เงินพักเขาเดียวเลย
นะฮะ จริงแล้วว่ามาตนา
เอามา แค่จะลืมนะ
ไอ้ตัวเมื่อนี้ลืมบอกลืมนี้
เธอเตอะนะนะ
กระโต๊ะหลาน
เออ ไป
เธอเตอะนะ
เอาเนี่ย
ผู้ช่วยก็ซอยพี่น้องเอ้ย มาสับตัว เต็มแล้วลูก
เอาอันนี้ เด็กมาปีนน้อยบุตรอีเมะอีพอนะ
เนี่ยไม่น้อย
ได้สี่ปิงพี่น้องเอ้ยนี่
แต่ตัว กินน้ำมันเด้อมึงกินเด้อเด้อ
อันนี้อีลาพลอยไม่นี่เพิ่นตำกระเทียมเพื่อพี่น้องเอ้ย จะได้เอามาตำก่อน
เธอเลย หนังนี่เลย
น้องชื่อ โอ้ชื่อ
ยังไม่รู้
จะได้เอามาตำก่อนพี่น้องเอ้ยตำให้มัน
ตำตำให้ชม
หมุนนะ ตำเฮ็ดส้มลาพลอยมันนี่
ชมหมูป่า
ส้มหมูป่า สลายบ่เกินนะ
เออเออชื่อรถใช่ไหม
พอบ่ สลายมันจะเข้มได้คือป่าได้ เป็นโง่พี่น้องเอ้ย
พ่อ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  พ่อพ่อพ่อ
อืม
อืม อะไร
เพราะว่าตำจนมันเหนียวๆพี่น้องเอ้ย
จากนั้น
มันนี้ก็จะได้มาปิ้งสีกับน้องเอ้ย มันเพื่อกะ ตำห่อส้มนะ อันนี้ปิ้งของบอละน้อยเพื่อน
คนที่วันดีเปิด
เดี๋ยวเอามาซื้อข้าวกับพี่น้องเอ้ย
อะไรใหม่มันนะ
ซื้อหลายมัน
พอแล้วพอแล้ว
พอเนาะ
หลายพูดอะไร
หลายพอกระบ่ก็ว่าจะพอดี เฮ็ดส้มนะเอาข้าวซื้อพี่น้องมันยังเป็นเลย เหนียวแล้วเป็นแล้วบ่
เหนียวแล้ว
พอเกิดพอโน่แล้วบ่ เดี๋ยวมาพีนปิ้งสีนก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห ไฟไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้กับมังกรเพชรตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคอยก็จะได้มา ลอมก่อน เสื้อแล้วมาหนังมาเนี่ยมัน
มุกขนมนี่ก็
ลอมลอมแบบนี้นะ ใส่กระตุก ใส่มือด้วยได้พี่น้องเอ้ย
W เอตัวนั่นนะ ชม ต้มกับเผ็ดน้อยเลย กับแบบนั้นล่ะ ไอ้ขนมคือแบบนี้มุกมุกอันนี้อันนั้นเลย ชมเฮ็ดเลย ชม
ไอ้ก้อนอยู่ตัวเดียวพี่น้องไอ้ก้อนน้อยนะ
ชื่อชื่อกับไปตรงแบบนี้ อืมจริงๆมันก็เป็น นั่งว่าจะละ
ก้อนเยอะกว่ากัน
คนน้อยทำหมูเนี่ยมีหมูคน เอามาเรื่องน้ำ เอามาเรื่องน้ำ มาหมูข้าจ่ายเรื่องน้ำ แม่ไง
นี่จะห่อละ ห่อตะหึง
แต่หึงกับผู้เดียวเนาะ
มาห่อช้อย
สองชามลองมึงมีแล้วไว สามคนน่ะแล้วไวนะ
นี่พอ หมูหมูของหมูหมูหมูคือขนม
เดี๋ยวนิยม
เยอะแล้วแล้วมาซอยบ่เงินนะ
โยเอาบัตรจบเลย
เอาบัตรจบโลด ค่อยได้ผู้เดียวขยันขยันอยู่
คะแนนพายฮือก็ท้ามันฮอดพัง <laughs> เด็กไทยก็ยังยังพาย
บ่ได้เป็นอะไรจบ
จบประจบเลย
ห่อส้มแต่ค่อยก็ได้ห่อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนับรวมแล้วก็ได้สิบเจ็ดห่อนะ ได้สิบเจ็ดห่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้หอยเสือต่อกันก่อนแขวนไว้นะ หอยพี่น้องเอ้ย
ได้ไหน
กระเทย หน้ากระเทย
น้ำ
อันนี้เราเวียดนามนะ ไข่ เนี่ย
สองสี่หกเจ็ด
เวียดนาม ทำนี้แต่ ทำนี้ ส้ม อร่อยจังเลย เราอร่อยจังเลยไอ้เช้านี้เด็ก จมมา มด
นี่อันนี้ก็ได้ห่อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้สองห่อยนะ ตัวนี้ คือละแม่นส้มเฮ็ดตาบมเงินเพิ่นเอ็ดพี่น้องเอ้ยนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อเสาร์นี่นี่สิได้เอามากินแรงนะอันนี้ก็สิได้เอาเว้นเลยนะ
กัน
เอาเว้นก็พี่น้องเอ้ย
เจอ
นี่ก็ได้ห่อแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ไปกินข้าวก่อนกินส้มเฮ็ดตาบมเงินเฮ็ดนี่ละนี่ส้มเฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ย นี่ส้มหมูเอาไปห้อยไว้ก่อนห้อยกกเสาพุ่นละ เดี๋ยวอันมองเงินเพิ่นมาคว้าอันส้มเพชรกับพี่น้องเอ้ย ส้มเพชรบ่เงินเฮ็ดมื้อเช้านี่บ่เงิน เป็นแล้วบ่
เป็นและชมเลย
ชมละ อันกินค่อยมื้อนี้กะประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยกะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ ห่อส้ม อันนี้ส้มหมูส้มหมูเอ็ดกินนี่นะบ่เงินเพิ่นเอาไป ไปเผาไผ่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ มามา ทำไปยัง อ่ะ อืมนี่มา ติดต่อ กินส้มกำพริก ส้มพริกต้นเด้อ อยู่มาแม่ หืม เป็นเพิ่ง ไม่เข้มเนาะไม่จางเนาะ นี่บัดนี้กะซุ่มคอยไก่กินข้าวแรงกะได้ยาแล้วเนาะกะคอยไก่สิได้ขอตัวไปหาอาบน้ำก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้กะประมาณ เก้าโมงพี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้คอยกะได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกะขอขอบคุณขอบเจอหลายๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เฮ้อเดี๋ยวคอยกะสิได้ขอตัวไปหาอาบน้ำอาบในก็พี่น้องเอ้ยผู้เลือกเข้ามาเบิ่งใหม่ๆกะอย่าลืมนึกกดไลค์กดแชร์แม่แต่ในพอได้มีกำลังใจสู้ๆต่อไปแน่พี่น้องเอ้ย